มา
นี่อ่าน
คลิปนี้มาดูพี่ดอนหาหน่อไม้นะคะ
โอ้คุณอรุณนะครับผม ป้าผินป้าผินพี่พิมลี่ไปหาบ่าวโจ้ด้วย อย่าลบกัน
อ่านเลยบ่าวดอนเอ้ยบ่าวตอยอ่าน บ่าวดอน
วันนี้แอดพิมลี่สวัสดีค่ะ
พี่ดอนหาหน่อไม้นะคะ มาดูพี่ดอนหาหน่อไม้กัน
มีได้บนได้ภาพ
หาก้อนแล้วนี่นะ เขาไม่หาก้อนจะได้อยู่
โอ้ยเต็มกระตากระหยังเลยมีแต่ดอกงามๆสวยๆมีแต่ดอกขาวๆอวบๆนะพ่อพี่น้องนะ สับลงไปโอ้ยยังไม่ถึง5-6 บาท เต็มๆงามนะ ไปเรียกกันมาไปดำนาอยู่ไปเรียกกันมา
สับลงไปก็จะชั่วเลยเนาะ แล้วมันหาเจอหรือเปล่า
ตอนแรกคิดว่ามันอยู่ข้างบนดินที่ไหนได้ มันอยู่ใต้ดินอุ้ย ไปชนต่อ
ก็จะหาก่อนแล้วนะถ้าก่อนหาก่อน จะได้อยู่
เอานะ
ก็เขาจะหาก่อนแล้ว เดี๋ยวนะตัวนี้ก่อน ผูบ่นี่ เดี๋ยวตัวนี้
มาอยู่ข้างหลังโดนด้ามเสียมนะครับ ความเสื้อของฉลอง <laughs> อ้าวพี่ดอนเจออีกแล้ว นี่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 มาดูพี่ดอนมาดูพี่ดอน พี่ดอนเจออีกแล้วสองหนอ
ใส่ได้ยันแม่กินบ่
ก็น่าต้องหาไปแล้วได้เนี่ย เปลี่ยนจ้ะคนหาเปลี่ยนเปลี่ยน
ยันแม่กินโอ้ไม่ได้ด้วยกัน
เห็นไหมพี่ดอน
พามาหาหน่อไม้
สั่นตัวนี้ จะสั้นนะ สั้นก็เอาเนาะไอ้ต่อยเนาะ
เอา
ถ่ายมา
เอา เป็นเรียกถ่ายไปเอานี่แอดพิราวรรณ ชาแนล
นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้วครับ ได้อีกหนึ่งหนอ นี่พี่ดอนได้อีกแล้ว
แตกซิกเลยเนี่ย
ขนาดหน่อไม้อยู่ในดินพี่ดอนยังหาเจอ แล้วถ้าสาวเดินผ่านพี่ดอนจะไม่เจอได้ยังไง เฮ้ย
ไม่ให้ผ่านสายตาหรอก
ถูกต้อง แต่พี่ดอนบอกรักแม่ผู้ใหญ่คนเดียววันนั้นพี่ดอนให้สัมภาษณ์บอกรักแม่ผู้ใหญ่ตั้งแต่อยู่ม.ต้น ส่งจดหมายจีบแม่ผู้ใหญ่ตั้งแต่ม.ต้น
ส่งจดหมายเลยไม่มีโทรศัพท์นะสมัยแต่ก่อน
ตัวนี้แมงจะกินหรือมั้งตัวนี้
แม่กินแล้วบ่
แมงอยู่มันกระดัดละ
พี่ดอนนะคะพี่ดอนหาหน่อไม้
โอ้ถ้าแม่งกินมันละกระดัน
นั่นแล้วห้องเราเลยห้องผ้าก่อนมีเป็น
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม
แล้วก็บอก
สวัสดีครับ ลงไปแล้ว3 คลิปแล้ว
แล้วโหลดยังอะ
ยังล็อกโหลดไม่ได้ล็อก
โหลดไม่ได้
คนดูคลิปไม่ค่อยเยอะหรอก คนดูคลิปน้อย
ยังเนาะ
แม่ผู้ใหญ่คนดูคลิปให้เยอะ
มีหลายเด้อ ต่อยได้เลยนะ
แม่ผู้ใหญ่ฝากช่องให้มั่งเด้อ เวลานั่นน่ะ บอกพิราวรรณ ชาแนล จะไงแบบว่าให้ได้ซับ 1,000 ซับหน่อย
ไม่ฝากหรอก ฝากแล้วจะหนีจากกกอกเร็ว
อาจจะมาจอกจากได้ไง เอา 1,000 ซับมาก่อน
ต่อยให้ต่อยแล้วฝาก
เฮ้ย บ่าวต่อยมัวแต่ไปไหนก็ไม่รู้
มัวแต่วิ่งอยู่เรื่อย
ตัวนั้นยังเบิ่ง ยังมีเบิ่งบ่
ไปไหนต่อพี่ดอนนำหน้า
จะกลับเด้
กลับแล้วเหรอ
เอาหรือจะเอาจนมืดบ่
เอาไม่รู้เอง
ถ้าจะเอาจนมืดก็ไปต่อ
ไม่ต้องไปแล้วมั้ง เพราะว่ามันขึ้นเขาอะ
กินไม่หมดแต่เขาอยากได้ภาพเยอะ
ไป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  ดูนะครับ นี่ยัด โอ้ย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  ตอนขาลงคงไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วมั้ง
ก็วันหลังก็จะพาไปป่าใหญ่ๆอ่ะ อันนี้ยังไม่ใหญ่พอ
ไปตามพี่ดอนไป <coughs> พี่ดอนบอกจะพากลับแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
มาดูอีกที่หนึ่ง
ได้อยู่ป่ะ
คืออยู่บ่ เป็นตาแตะอยู่บ่ดิน
เจ้างัว ศีรษะเลย
กดไลค์กดแชร์แต่อย่าแช่ไว้นะครับ แช่ออกไปอย่าแช่ไว้
เขาหาผู้เดียวนะขอนี่ก็เนาะ
หาอยู่บ่
โอ้
โอ้ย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  พันขา
เอาครับผม พิลลี่
มาพี่พิลลี่ มา มา
ไหน
เจอกันนะพี่พิลลี่
นู่นอยู่นู่นอยู่กับบ่าวโจ้นู่น
พี่พิลลี่บอกครูฮาดาด้วยนะครับ ไม่ต้องให้ครูฮาดามาครับพี่พิลลี่
เอ้า มีแผนนี่ บ่าวโจ้มีแผนเนี่ยนะ
มีแผนไปกับเพียนนะครับพี่พิลลี่
แผนเนี่ยไปกับ
มาได้พี่พิลลี่เด้อ เดี๋ยวโจ้งานให้ครับพี่
คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พิราวรรณ ชาแนล นะคะ สวัสดีค่ะ
เขาหา